สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ aksononlearn ค่ะ ก็มาพบกับครูเลนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม .หนึ่ง ในคลิปที่ผ่านๆมานักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับสารบริสุทธิ์กันไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จากคลิปที่แล้วครูเลก็ทิ้งท้ายไว้ว่าจะพาไปรู้จักสารอีกชนิดหนึ่งก็คือสารผสม เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าสารผสมเนี่ยมันคืออะไร สารผสมก็คือ สารที่เกิดจากสารบริสุทธิ์ตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมาผสมกันในอัตราส่วนที่ไม่คงที่ ซึ่งการผสมกันเนี่ยอาจจะเป็นระหว่างธาตุกับธาตุก็ได้ อย่างเช่น ทองแดงผสมกับสังกะสีจะได้เป็นทองเหลือง หรือว่าสารประกอบกับสารประกอบก็อย่างเช่นน้ำผสมกับเกลือก็จะได้เป็นน้ำเกลือ หรือว่าธาตุกับสารประกอบก็อย่างเช่นอากาศก็ได้จากการผสมระหว่างแก๊สไนโตรเจนแก๊สออกซิเจนแล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าแก๊สอื่นๆอีกนะคะ นักเรียนรู้จักกันไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า แล้วสารผสมเนี่ยมันแบ่งออกเป็นอะไรได้บ้าง สารผสมนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มก็คือสารละลายสารแขวนลอยแล้วก็คอลลอยเดี๋ยวเรามาดูสารกลุ่มแรกกันก่อนค่ะสารละลายสารละลายก็คือสารผสมที่เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วเกิดจะเกิดจากสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปที่มีขนาดอนุภาคขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางน้อยกว่าสิบยกกำลังลบเจ็ดเซนติเมตรมารวมตัวกันในอัตราส่วนไม่คงที่ ดังนั้นถ้าเรานำสารละลายมากรองด้วยกระดาษกรองก็กระดาษเซลโลเฟนเนี่ยสารละลายจะผ่านกระดาษกรองแล้วก็กระดาษเซลโลเฟนได้เพราะว่า กระดาษกรองกระดาษกรองจะยอมให้สารที่มีอนุภาคน้อยกว่าหรือเท่ากับสิบยกกำลังลบสี่เซนติเมตรผ่านได้ส่วนกระดาษเซลโลเฟนจะยอมให้สารที่มีขนาดอนุภาคเส้นผ่านศูนย์กลางน้อยกว่าสิบยกกำลังลบเจ็ดเซนติเมตรผ่านได้ดังนั้นสารละลายมันมีขนาดอนุภาคน้อยกว่าสิบยกกำลังลบเจ็ดเซนติเมตรมันก็เลยสามารถผ่านได้ทั้งกระดาษกรองแล้วก็กระดาษเซลโลเฟน โดยในสารละลายทุกชนิดเนี่ยก็จะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบสองส่วนเลยก็คือองค์ประกอบที่มีปริมาณมากที่สุดเราจะเรียกว่าตัว ทำละลายหรือว่าโซเวนนะคะแล้วก็องค์ประกอบที่มีปริมาณน้อยกว่าเราจะเรียกว่า ตัวละลายหรือว่าโซลูตซึ่งตัวทำละลายและตัวละลายเนี่ยจะอยู่ในสถานะใดก็ได้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะดูยังไงว่า ตัวไหนเป็นตัวทำละลายตัวไหนเป็นตัวละลายค่ะอ่ะอันแรกเลยพิจารณาจากปริมาณสาร ถ้าสารละลายมีตัวทำละลายและตัวละลายอยู่ในสถานะเดียวกันนะคะ สารที่มีปริมาณมากกว่าจะเป็นตัวทำละลาย ส่วนสารที่มีปริมาณน้อยกว่าจะเป็นตัวละลายค่ะ เรามาดูในภาพนะคะ น้ำมีปริมาณ สามสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร แอลกอฮอล์มีปริมาณ เจ็ดสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้น ตัวไหนเป็นตัวทำละลายคะ ตัวไหนเป็นตัวละลาย ถูกต้องค่ะ น้ำเป็นตัวละลาย เพราะว่ามีปริมาณที่น้อยกว่า ส่วนแอลกอฮอล์มีปริมาณที่มากกว่า เป็นตัวทำละลาย ข้อที่สองนะคะ เราพิจารณาจากสถานะ ถ้าในสารละลายเนี่ยมีตัวทำละลายและตัวละลายอยู่ในสถานะที่ต่างกัน สารที่มีสถานะเดียวกันกับสารละลายจะเป็นตัวทำละลาย ส่วนสารที่มีสถานะต่างจาก สารละลายนะคะ จะเป็นตัวละลาย อย่างเช่น น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมเกิดจากน้ำและน้ำตาลใช่ไหมคะอ่าดังนั้นน้ำเชื่อมเป็นของเหลว น้ำ มีของเหลวเหมือนกับน้ำเชื่อม แสดงว่าน้ำต้องเป็นตัวทำละลาย ส่วนน้ำตาล น้ำตาลมีสถานะต่างจาก สารละลายใช่ไหมคะ ดังนั้นน้ำตาลก็จะเป็นตัวละลาย นักเรียนรู้จักตัวทำละลายแล้วก็ตัวละลายไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวนักเรียนลองมาช่วยครูเลตอบกันนะคะ ว่าที่ครูเลยกตัวยกตัวอย่างมาเนี่ย ตัวไหนเป็นตัวทำละลาย ตัวไหนเป็นตัวละลาย มาดูอันแรก นาค นาคเป็นของแข็ง นาคมีส่วนประกอบคือทองแดง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทองคำ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงิน ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วตัวไหนเป็นตัวทำละลาย ตัวไหนเป็นตัวละลายคะ อ่า ตัวที่เป็นตัวทำละลายก็คือมีปริมาณมากใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวทำละลายก็คือทองแดง ส่วนตัวละลายคือมีปริมาณน้อย ตัว ตัวละลายก็จะเป็นทองคำแล้วก็เงิน อันที่สองทองเหลือง ทองเหลืองมีส่วนประกอบเป็นทองแดง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สังกะสี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวไหนเป็นตัวทำละลายคะ ตัวไหนเป็นตัวละลายเอ่ย ตัวทำละลายก็จะต้องมีปริมาณมาก ดังนั้นทองแดงมีปริมาณมากกว่า ทองแดงก็จะเป็นตัวทำละลาย สังกะสีมีปริมาณน้อยกว่า สังกะสีก็จะเป็นตัวละลาย เก่งมากค่ะ ต่อไปส่วนที่เป็นของเหลวนะคะ อย่างเช่นน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมมีส่วนประกอบเป็นน้ำตาลกับน้ำ อันไหนมีสถานะเหมือนกับน้ำเชื่อมคะ น้ำใช่ไหมคะ น้ำมีสถานะเหมือนกับน้ำเชื่อม ดังนั้นน้ำเป็นตัวทำละลายค่ะ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลมีสถานะจากสถานะต่างจากน้ำเชื่อมใช่ไหมคะ ดังนั้นน้ำตาลก็จัดเป็นตัวละลาย อันที่สอง น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชู มีส่วนประกอบเป็นกรดน้ำส้มกับน้ำ อันไหนคะ อันไหนเป็นตัวทำละลาย ไหนเป็นตัวละลายเอ่ย ตัวทำละลายก็คือน้ำใช่ไหมคะ ตัวละลายก็คือกรดน้ำส้ม อันอันต่อไปแก๊ส มีสถานะเป็นแก๊สอาอากาศ อากาศที่เราใช้หายใจ มีส่วนประกอบเป็นไนโตรเจน เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ออกซิเจน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แก๊สอื่นๆอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรเป็นตัวทำละลายคะ ตัวทำละลายก็คือ ไนโตรเจนใช่ไหมคะ เพราะว่ามี ปริมาณมาก ส่วนตัวละลายก็คือแก๊สออกซิเจนกับแก๊สอื่นๆ แล้วนักเรียนเคยได้ยินคำว่าสารละลายอิ่มตัวกับสารละลายไม่อิ่มตัวไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสารละลายสองอันเนี้ยมันต่างกันยังไง สารละลายอิ่มตัวก็คือสารละลายที่มีปริมาณตัวละลายอยู่เต็มที่แล้ว จนไม่สามารถละลายได้ต่อไปอีกณอุณหภูมิขณะนั้นค่ะ ส่วนตัวที่สองสารละลายไม่อิ่มตัว ก็คือสารละลายที่ตัวละลายยังสามารถละลายในตัวทำละลายได้อีกเรื่อยๆเลย อันนี้คือความแตกต่างของสารละลายอิ่มตัวแล้วก็สารละลายไม่อิ่มตัวนะคะ แล้วคำว่าสารละลายเข้มข้นแล้วก็สารละลายเจือจางล่ะคะ มันจะ ต่างกันยังไงนะ เราไปดูกันค่ะ สารละลายเข้มข้นก็คือสารละลายที่ประกอบด้วยตัวละลายในปริมาณมาก มีตัวทำละลาย ในปริมาณที่น้อย อันนี้คือสารละลายเข้มข้น ส่วนสารละลายเจือจางก็คือสารละลายที่ประกอบด้วยตัวละลายปริมาณน้อย แล้วก็มีตัวทำละลายในปริมาณที่มาก ความเข้มข้นของสารนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนกันอีกครั้งในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม สอง ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูสารผสมในกลุ่มที่สองกันค่ะ สารผสมในกลุ่มที่สองก็คือสารแขวนลอย สารแขวนลอยนะคะ จะเป็นสารผสมที่มีอนุภาคของของแข็งที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่กว่า สิบ ยกกำลังลบสี่เซนติเมตร ดังนั้นสารแขวนลอยก็จะไม่ผ่านกระดาษกรองแล้วก็กระดาษเซลโลเฟนใช่ไหมคะ โดยสารแขวนลอยเนี่ยเมื่อเราตั้งทิ้งไว้จะเป็นยังไงคะ จะเกิดการตกตะกอนใช่ไหมคะ สารแขวนลอยก็อย่างเช่นอะไรเอ่ย น้ำแป้ง น้ำคลอง น้ำโคลน หรือว่าน้ำอบค่ะ แล้วต่อไปนะคะ สารในกลุ่มที่สามก็คือคอลลอยด์ สารคอลลอยด์ก็คือสาร ที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ระหว่าง สิบ ยกกำลังลบสี่เซนติเมตร ถึง สิบ ยกกำลังลบเจ็ดเซนติเมตร ดังนั้นสารคอลลอยด์เนี่ยมันเลยสามารถผ่านกระดาษกรองได้ แต่ไม่ผ่านกระดาษเซลโลเฟน ตัวสารคอลลอยด์เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามันมีความกลมกลืนใช่ไหมคะ มันเป็น เป็นสารผสมแต่ว่าเนื้อสารมันเนี่ย มันเราไม่สามารถแยกออกว่าจะเป็นสารเนื้อเดียวหรือว่าสารเนื้อผสมใช่ไหมคะ เพราะว่ามันดูเป็นเนื้อเดียวกันมาก ตัวไอสารคอลลอยด์เนี่ยมันจะไม่ตกตะกอนนะคะ คอลลอยด์ที่เราพบได้ในชีวิตประจำวันก็อย่างเช่นหมอก ควัน อันนี้พบในธรรมชาติเลย หรือว่าอาจจะเกิดจากที่เราทำขึ้น เราทำเป็นอาหารก็อย่างเช่น น้ำนม น้ำสลัด โดยอนุภาคของสารคอลลอยด์นะคะ มันจะมีขนาดใหญ่ เมื่อเราส่องเอาแสงส่องผ่านเนี่ยจะทำให้มองเห็นเป็นลำแสง เพราะว่าอนุภาคของสารคอลลอยด์เนี่ยสามารถเกิดการกระเจิงแสงได้นะคะ เราจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าปรากฏการณ์ทินดัล ก็อย่างเช่น ตัวอย่างเช่นการกระเจิงของฝุ่นในอากาศกับแสงดวงอาทิตย์ นักเรียนเคยสังเกตไหมคะ เวลาเราเปิดประตูบ้านออกมาเนี่ย พอแสงผ่านเข้ามาเราก็จะเห็นเป็นลำแสงเลย เห็นเป็นลำแสง เห็นเป็นฝุ่นเลยใช่ไหมคะอ่ะอันนั้นแหละที่เราเรียกว่าปรากฏการณ์ทินดัล แล้วสารคอลลอยด์เนี่ย มันก็จะมีสารคอลลอยด์อีกชนิดหนึ่งที่พอเอามาผสมกันแล้ว เอาที่เป็นของเหลวมาผสมกันเนี่ย มันไม่ละลายซึ่งกันและกัน เราเลยเรียกสารคอลลอยด์ชนิดนี้ว่า อีมัลชัน ก็อย่างเช่นน้ำกับน้ำมันไม่ผสมกันใช่ไหมคะ หรือว่าไข่ขาวกับน้ำมันเวลาเราทำสลัดมันไม่ผสมกัน เราก็เลยจะต้องมีตัวกลางที่เป็นตัวประสานให้ของเหลวทั้งสองอันนี้รวมกัน เราจะเรียกตัวนี้ว่า emulsifier อ่าอย่างเช่นในน้ำสลัดเราใช้ไข่ขาวกับน้ำมันมันไม่รวมกัน แล้วก็เลยจะมีไข่แดงเป็น emulsifier ในการให้ไข่ขาวรวมตัวกับน้ำมันค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างของสารคอลลอยด์ในชีวิตประจำวันของเรากันค่ะ ประเภทแรกเลยคือ solid sol solid sol เนี่ยจะมีสถานะของอนุภาคเป็นของแข็ง สถานะของตัวกลางก็เป็นของแข็งนะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่น กระจกกระจกสี หินสี อันที่สอง เจล เจลเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกันบ้างแล้ว เจลจะมีสถานะของอนุภาคเป็นของเหลว สถานะของตัวกลางเป็นของแข็ง ก็อย่างเช่น เจลลี่ที่เรากินกันอ่าหรือว่าเจลาตินนะคะ ต่อไป solid foam solid foam จะมีสถานะของอนุภาคเป็นแก๊ส สถานะของตัวกลางเป็นของแข็ง ก็อย่างเช่น หินพัมมิด หินลาวา ต่อไป โซ่ โซ่จะมีสถานะของอนุภาคเป็นของแข็ง สถานะของตัวกลางเป็นของเหลว ก็อย่างเช่นเลือดหรือว่าสีน้ำมัน emulsion emulsion ก็จะมีสถานะของอนุภาคเป็นของเหลว สถานะของตัวกลางเป็นของเหลว ก็อย่างเช่น น้ำสลัด มายองเนส โฟม โฟมก็จะมีสถานะของอนุภาคเป็นแก๊ส สถานะของตัวกลางเป็นของเหลวนะคะ ตัวอย่างของโฟมก็อย่างเช่น ครีม ครีมที่เราตีให้มันขึ้นฟูแล้วก็ไปทำขนม หรือว่าครีมโกนหนวดของผู้ชายเห็นไหมคะ เวลาบีบออกมามันก็จะเป็นโฟมถูกไหม อ่า ต่อไป smog smog ก็คือจะมีสถานะของอนุภาคเป็นของแข็ง สถานะของตัวกลางเป็นแก๊ส ตัวอย่างก็อย่างเช่น ควันหรือว่าฝุ่นละอองในอากาศ ต่อไปแอโรซอล แอโรซอลจะมีสถานะของอนุภาคเป็นของเหลว มีสถานะของตัวกลางเป็นแก๊ส ตัวอย่างก็อย่างเช่น หมอกเมฆหรือว่าไอน้ำ นักเรียนรู้จักสารละลาย สารแขวนลอย สารคอลลอยไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบสารทั้งสามชนิดกันค่ะ อันแรก ลักษณะเนื้อสาร ลักษณะเนื้อสารเป็นยังไงคะ สารละลายจะเป็นสารเนื้อเดียวถูกไหม ส่วนสารคอลลอยด์เป็นยังไงคะ มันไม่จัดเป็นสารเนื้อเดียวใช่ไหมคะ แต่ว่า มันดูเป็นเนื้อเดียวถูกไหมคะ สารแขวนลอยเป็นยังไงคะ เป็นสารเนื้อผสม เพราะนี้เห็น ชัดเจนเลยใช่ไหมคะว่ามันแยกกัน ต่อไปขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สารละลายจะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางน้อยกว่า สิบ ยกกำลังลบเจ็ดเซนติเมตร ส่วนคอลลอย คอลลอยก็จะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่อยู่ระหว่าง สิบ ยกกำลังลบเจ็ดถึง สิบ ยกกำลังลบสี่เซนติเมตร ส่วนสารแขวนลอยก็จะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่มากกว่า สิบ ยกกำลังลบสี่เซนติเมตรใช่ไหมคะ ดังนั้นต่อไปนะคะ การลอดผ่านกระดาษกรอง สารที่จะลอดผ่านกระดาษกรองได้จะต้องมีขนาดอนุภาคน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบสี่เซนติเมตรนะคะ อันแรกสารละลาย สารละลายมันน้อยกว่าอยู่แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นสามารถผ่านกระดาษกรองได้ คอลลอยก็ผ่านได้ แต่ว่าแขวนลอยมันมากกว่าใช่ใช่ไหมคะ ดังนั้นมันจะไม่ผ่านกระดาษกรอง ต่อไปการลอดผ่านกระดาษเซลโลเฟน สารที่จะลอดผ่านกระดาษเซลโลเฟนได้เนี่ยจะต้องมีขนาดอนุภาคน้อยกว่า สิบ ยกกำลังลบเจ็ดเซนติเมตร ดังนั้นสารละลายมันน้อยกว่ามันก็เลยผ่านกระดาษเซลโลเฟนได้ แต่สารคอลลอยแล้วก็แขวนลอยมันมีขนาดมากกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นมันจะไม่ผ่านกระดาษเซลโลเฟน ต่อไปการเกิดปรากฏการณ์ทินดอล สารที่สามารถเกิดการกระเจิงแสงแล้วก็เกิดเป็นปรากฏการณ์ทินดอลได้ก็คือสารคอลลอย ส่วนสารละลายและสารแขวนลอยไม่เกิดการกระเจิงแสง ดังนั้นจะไม่เกิดปรากฏการณ์ทินดอล นักเรียนก็รู้จักกันไปแล้ว สารละลาย สารแขวนลอย สารคอลลอย ต่อไปเราลองมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดเขาบอกว่าให้พิจารณาข้อมูลสารผสมที่อยู่ในตารางที่กำหนดให้ แล้วตอบคำถาม มาดูอันแรกกันก่อนเอ่ย สาร A สาร A ผ่านกระดาษกรองไหมคะ ไม่ผ่านใช่ไหมคะ ไม่ผ่านกระดาษกรอง ไม่ผ่านกระดาษเซลโลเฟน ไม่มองไม่เห็นลำแสงเมื่อแสงผ่าน แล้วก็แต่ว่า เกิดการตกตะกอนเมื่อวางทิ้งไว้ สาร B สาร B ผ่านทั้งกระดาษกรอง กระดาษเซลโลเฟน แต่มองไม่เห็นลำแสง แล้วก็ไม่ตกตะกอน สาร C สาร C ผ่านกระดาษกรอง แต่ไม่ผ่านกระดาษเซลโลเฟน แต่สามารถมองเห็นลำแสงผ่านได้ แล้วก็ไม่เกิดการตกตะกอน นักเรียนว่าสาร A B แล้วก็สาร C เนี่ย มันคือสารอะไรบ้าง มาดูอันแรกสาร A ไม่ผ่านกระดาษกรอง ไม่ผ่านกระดาษเซลโลเฟน ไม่เห็นลำแสง แต่เกิดการตกตะกอน แสดงว่าสาร A ก็จะต้องเป็นสารแขวนลอยใช่ไหมคะ พอมีอนุภาคขนาดใหญ่ มันตกตะกอนได้ ไม่ผ่านทางกระดาษกรอง แล้วก็ไม่ผ่านทางกระดาษเซลโลเฟน อันที่สอง B B ผ่านกระดาษกรอง กระดาษเซลโลเฟน แต่มองไม่เห็นลำแสง ไม่ตกตะกอน แสดงว่า B ต้องเป็นสารละลาย เพราะสามารถผ่านได้ทั้งกระดาษกรองแล้วก็กระดาษเซลโลเฟน C C สามารถผ่านกระดาษกรองได้แต่ไม่ผ่านกระดาษเซลโลเฟน แต่มองเห็นลำแสงได้แล้วก็ไม่เกิดการตกตะกอนแสดงว่า C ต้องเป็นสารคอลลอยด์ใช่ไหมคะเพราะว่าเกิดการกระเจิงของแสง เรามาดูคำถามกันค่ะข้อที่หนึ่งจงเรียงขนาดอนุภาคของสาร A B และ C จากเล็กไปใหญ่ เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าสาร A คือสารแขวนลอยสาร B คือสารละลายสาร C คือสารคอลลอยด์ดังนั้นสารไหนมีอนุภาคขนาดอนุภาคเล็กที่สุดคะก็คือสาร B ใช่ไหมคะเพราะว่าสาร B เป็นสารละลายดังนั้น ต่อไป สารอะไรมีขนาดอนุภาคใหญ่กว่าสาร ละลายก็คือสารคอลลอยด์ใช่ไหมคะ และสารที่มีอนุภาคขนาดใหญ่ที่สุดก็คือสาร A ก็คือสารแขวนลอยอ่าต่อไปข้อที่สอง สารใดจัดเป็นสารเนื้อเดียว สารไหนคะที่มองเป็นเนื้อเดียว สารอะไรเอ่ย สาร B ใช่ไหมคะสารละลายมองเป็นเนื้อเดียวถูกไหมคะต่อไปสารใดจัดเป็นสารเนื้อผสม สารเนื้อผสม อะไรบ้างเอ่ยก็จะเป็นสาร สารแขวนลอยกับสารคอลลอยด์ใช่ไหมคะต่อไปข้อที่สี่สารใดมีสมบัติเป็นสารแขวนลอยเพราะเหตุใด บอกไปแล้วว่าสารอะไรเอ่ยเป็นสารแขวนลอยสาร A เพราะว่าสาร A มันไม่สามารถผ่านทั้งกระดาษกรองแล้วก็กระดาษเซลโลเฟนไปได้เพราะว่าขนาดอนุภาคของมันเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่าสิบยกกำลังลบสี่เซนติเมตรใช่ไหมคะมันก็เลยจัดเป็นสารแขวนลอย ต่อไปข้อห้านะคะสารใดมีสมบัติเป็นคอลลอยด์เพราะเหตุใด เมื่อกี้บอกแล้วว่าสารที่มีสมบัติเป็นคอลลอยด์ก็คือสาร C ใช่ไหมคะเพราะว่าสาร C เนี่ยผ่านกระดาษกรองได้แต่ว่าไม่ผ่านกระดาษเซลโลเฟนแต่ว่าสาร C เนี่ยมันเกิดการกระเจิงของแสงได้สาร C ก็เลยจัดเป็นสารคอลลอยด์ค่ะถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะครูเลก็จะมาชวนนักเรียนคิดว่าเราจะทดสอบว่าสารใดเป็นสารบริสุทธิ์หรือว่าสารใดเป็นสารผสมเนี่ยเราจะทดสอบยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะอันแรกเลยทดสอบโดยการหาจุดเดือดนักเรียนดูกราฟนะคะเห็นไหมคะกราฟก็จะมีจุดเดือดของสารละลายกับสารบริสุทธิ์ดูอันแรกจุดเดือดของสารบริสุทธิ์จะมีค่าคงที่นะคะเพราะว่าทุกๆโมเลกุลของสารชนิดเดียวกันจะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นไอที่อุณหภูมิเดียวกัน ก็เลยทำให้สารบริสุทธิ์เนี่ยมีจุดเดือดคงที่แต่สารผสมหรือว่าสารละลายเนี่ยมันจะมีจุดเดือดไม่คงที่เพราะว่ามันประกอบด้วยสารมากกว่าหนึ่งชนิดดังนั้นโมเลกุลของสารที่มีจุดเดือดต่ำกว่ามันก็จะเดือดแล้วก็ระเหยออกมาก่อนจนถึงอุณหภูมิที่เป็นจุดเดือดของสารอีกองค์ประกอบหนึ่ง สารนั้นจึงจะเดือดแล้วก็ระเหยออกมาก็เลยทำให้สารผสมเนี่ยมันมีจุดเดือดไม่คงที่ค่ะดังนั้นวิธีนี้ก็จะทำให้เรา หาได้ว่าสารใดเป็นสารบริสุทธิ์หรือว่าสารใดเป็นสารผสมได้ค่ะ ต่อไปอันที่สองนะคะอันที่สองเป็นการหาจุดหลอมเหลว จุดหลอมเหลวเนี่ยก็จะสามารถแยกได้ว่าสารใดเป็นสารบริสุทธิ์หรือว่าสารใดเป็นสารผสมได้ นักเรียนมาดูกราฟค่ะ จากกราฟก็จะเห็นว่า สารบริสุทธิ์เนี่ยจะมีจุดหลอมเหลวที่คงที่ เพราะว่าสารบริสุทธิ์มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลไม่แตกต่างกันดังนั้น พลังงานความร้อนที่ใช้ในการสลายแรงยึดเหนี่ยวจึงมีค่าเท่ากัน สารบริสุทธิ์ก็เลยมีจุดหลอมเหลวคงที่ต่อไปสารผสม สารผสมเป็นยังไงคะ สารผสมหรือว่าสารละลาย เป็นยังไงคะ มีจุดหลอมเหลว ต่ำกว่าสารบริสุทธิ์ใช่ไหมคะ แล้วก็จุดหลอมเหลวไม่คงที่ด้วย เพราะว่าสารผสมมันเกิดจากสารผสมกันใช่ไหมคะ ดังนั้นมันเลยมี ช่วงการหลอมเหลวที่กว้าง อันนี้เราก็จะสามารถใช้บอกความบริสุทธิ์ของสารได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปอันที่สาม ความหนาแน่น ความหนาแน่น สารแต่ละชนิดเนี่ยจะมีความหนาแน่นที่เฉพาะตัวที่ต่างกันใช่ไหมคะ ดังนั้นสารบริสุทธิ์ก็จะมีความหนาแน่นที่คงที่ ส่วนสารผสมนั้นก็จะมีความหนาแน่นไม่ คงที่ค่ะ ต่อไปเราลองมาทำข้อสอบกันนะคะ เขาถามว่านำของเหลว A ซึ่งมีลักษณะใส ไม่มีสีไประเหยแห้ง พบว่ามีของเหลว B เหลืออยู่ ของเหลว A เนี่ยควรมีสมบัติอย่างไร ก อุณหภูมิขณะเดือดคงที่ ขออุณหภูมิขณะเดือดไม่คงที่ คเป็นสารละลาย งเป็นสารบริสุทธิ์นักเรียนว่าอันไหนคะ ข้อที่หนึ่ง กและข ข้อที่สอง ขและค ข้อที่สาม ขและง และข้อที่สี่ คและง นักเรียนว่าอันไหนเป็นสมบัติของสาร A คะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ สาร A เอาไประเหยแห้งมีของเหลว B เหลืออยู่ แสดงว่าของเหลว A เนี่ยก็จะต้องเป็นสารผสม ถูกต้องไหมคะอ่าเรามาดูข้อกอุณหภูมิขณะเดือดคงที่ อุณหภูมิขณะเดือดคงที่ ข้อนี้เป็นสมบัติของสาร บริสุทธิ์ ข้อขอ อุณหภูมิขณะเดือดไม่คงที่ อันนี้เป็นสมบัติของอะไรเอ่ย ของสารผสม ใช่ใช่ ข้อคอเป็นสารละลาย สารละลายก็คือสารผสมใช่ไหมคะ ข้องอเป็นสารบริสุทธิ์ ดังนั้น ข้อไหนคะ ข้อนี้ตอบ ข้อนี้ตอบข้อ สอง ขอและคอ เพราะว่าของเหลว A เป็นสารผสม ดังนั้นจะต้องมีอุณหภูมิขณะเดือดไม่คงที่ แล้วก็เป็นสารละลาย เรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ เมื่อนำของเหลวสองชนิด A และ B มากลั่น แล้วหาความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิกับเวลาก็จะได้กราฟดังรูป แล้วข้อใดสรุปถูกต้องที่สุด ข้อที่หนึ่ง ของเหลว A เป็นสารละลาย ข้อที่สอง ของเหลว B เป็นสารแขวนลอย ข้อที่สาม ของเหลว A ประกอบด้วยสารบริสุทธิ์อย่างน้อยสองชนิด ข้อที่สี่ ของเหลว B ประกอบด้วยสารบริสุทธิ์อย่างน้อยสองชนิด เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันนะคะจากกราฟตรงนี้ก็จะเห็นว่าจุดเดือดของสาร A เนี่ยคงที่ถูกไหมคะ ส่วนสาร B มีจุดเดือดที่ไม่คงที่ ดังนั้นสาร A ก็จะต้องเป็นสารบริสุทธิ์ สาร B ก็จะต้องเป็นสารผสม เดี๋ยวเรามาดูกันทีละข้อนะคะ เขาบอกข้อที่หนึ่ง ของเหลว A เป็นสารละลาย เมื่อกี้บอกแล้วว่าของเหลว A เป็นสารบริสุทธิ์ ดังนั้นข้อนี้ไม่ถูกต้องเพราะว่าสารละลายเป็นสารผสมใช่ไหมคะ ข้อที่สอง ของเหลว B เป็นสารแขวนลอยอ่าของเหลว B เป็นสารผสม ดังนั้นมันเป็นได้ทั้งอาจจะเป็นแขวนลอยหรือว่าสารละลายก็ได้ใช่ไหมคะ ข้อที่สาม ของเหลว A ประกอบด้วยสารบริสุทธิ์อย่างน้อยสองชนิด ของเหลว A เป็นสารบริสุทธิ์ดังนั้น มันไม่ต้องมีองค์ประกอบสองชนิดถูกไหมเออ ข้อสี่ ของเหลว B ประกอบด้วยสารบริสุทธิ์อย่างน้อยสองชนิด ของเหลว B เป็นสารผสมดังนั้นจะต้องประกอบไปด้วยสารบริสุทธิ์อย่างน้อยสองชนิดขึ้นไปใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบข้อที่สี่ถูกต้องค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นักเรียนก็จะมีความเข้าใจในเรื่องสารบริสุทธิ์สารผสมกันมากขึ้นใช่ไหมคะอ่าครูเลก็อยากจะให้เรียนกลับไปทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนกันไปนะคะ แล้วกลับมาพบกับครูเลใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education